สวัสดีครับ เกิดเรื่องอีกแล้ว เมื่อติอาโก้เทเซียร่า เจ้าพ่อกุนขแมร์กำลังลำบากหนัก ประกาศเงินบริจาคอีกรอบ ตัดพ้อเหมือนถูกทิ้งให้สู้เพื่อมวยเขมรเพียงลำพัง หลังจากนักมวยชาวบราซิลรายนี้หันหลังให้มวยไทยไปซบกุนขแมร์ ทำให้ต้องเกิดเรื่องดราม่ามากมาย โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ติอาโก้ได้โพสต์ในเพจของตนเองดังนี้ สวัสดีทุกคน นี่คือวิดีโอที่ต้องการที่จะแสดงความรู้สึกของผมกับพวกคุณทุกคน หลายปีที่ผ่านมา ผมพยายามเอาชนะทุกอย่างเพื่อช่วยศิลปะการต่อสู้ของเขมร แต่ผมต้องสูญเสียเงินไปถึง ห้าแสน ดอลลาร์กับคลับร้านอาหาร ร้านค้าและทุกอย่างในประเทศไทย ผมมาต่อสู้ที่นี่เพราะภูมิใจในกัมพูชาและกีฬาที่นี่มาก เราได้รับเงินบริจาคประมาณคนละหนึ่งเหรียญมากกว่า สองพัน คน เป็นจำนวนเงินประมาณ สองพัน เหรียญ ฉันขอบคุณพวกคุณมาก แต่เงินทั้งหมดนี้มันยังไม่พอใช้เลย ผมเห็นว่ามีหลายบริษัทที่ส่งเสริมศิลปการต่อสู้เขมร อยากเห็นหน้าศิลปการต่อสู้เขมรบนเวทีระดับนานาชาติมันคือความฝันของทุกคน เช่นเดียวกับตัวผม แต่ความฝันนี้มันเหมือนกำลังจะปล่อยให้ตายอย่างโดดเดี่ยว ผมแค่อยากจะแสดงความรู้สึก เพราะเราพยายามที่จะบอกให้โลกรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเรา มันไม่ใช่สำหรับผมคนเดียว มันสำหรับพวกคุณทุกคน เพราะตอนนี้ผมเป็นชาวเขมร ผมเปิดยิมและยังคงต้องการสปอนเซอร์คนละหนึ่งถึงสองเหรียญ แม้มันจะไม่เพียงพอในการจ่ายค่าสถานที่ แต่ถือเป็นน้ำใจและการเคารพจากพี่น้องชาวเขมรที่แสดงออกมา ผมยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป แต่ก็พอทำใจไว้แล้ว และผมคงต้องกู้เงินธนาคารให้เดินหน้าต่อไปไม่ท้อไม่กดดันอะไร เราจะไม่ยอมแพ้ ฝากช่วยกันรักศิลปการต่อสู้เขมร โปรดเชื่อมั่นในตัวผมและสนับสนุนผม ผมจะทำให้ได้ ฉันรักศิลปการต่อสู้ของเขมร และผมไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อเน้นทำธุรกิจ แต่มาอยู่เพื่อผลักดันสิ่งนี้ให้ดีขึ้น ขอขอบคุณพี่น้องของผมทุกคน โปรดแชร์โพสต์นี้ ผมไม่สามารถต่อสู้เพียงลำพังเพื่อกุนขแมร์ได้ ผมเดิมพันธุรกิจทั้งหมดนี้ เพราะพวกคุณขอให้ทำ และตอนนี้พวกคุณจะปล่อยให้ผมสู้อยู่คนเดียวหรือไม่ หลังจากที่ชาวเขมรเห็นโพสต์นี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์และแชร์กันมากมาย เราขอเลือกแปลบางคอมเมนต์มาให้รับชมกันครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า เราจะไม่ทอดทิ้งติอาโก้เตเซียร่า เราจะสู้ต่อไปเพื่อผลประโยชน์ของชาติเรา ขอพระเจ้าจงอวยพรน้องชาย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันขอแสดงความขอบคุณต่อติอาโก้ ผู้เป็นคนดีสำหรับฉันและชาวกัมพูชาคนอื่นๆ และขอให้เขาประสบความสำเร็จมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า สู้ให้เต็มที่นะไอดอลของฉัน ขอบคุณที่เสียสละเพื่อศิลปการต่อสู้ของเขมร คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ได้แต่สงสาร แต่มีทุนเล็กๆน้อยๆ ก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนัก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า สงสารติอาโก้กับการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ให้กับเขมร คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันจะช่วยคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และฉันก็จะสนับสนุนคุณ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโปรดสนับสนุนเขา ฉันหวังว่าเศรษฐีในกัมพูชาจะช่วยสนับสนุนเขา เขาทำทุกอย่างเพื่อกุนขแมร์ด้วยใจ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ถ้ากัมพูชายากกว่าไทย คุณสามารถกลับไปทำมาหากินที่ไทยได้ ขอบคุณทุกครั้งที่ช่วยเหลือชาวกัมพูชา แปลให้รับชมสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้ สามารถพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ครับ